ไม่ใช่ปืนนี้ปืนจะหาเรา
อยู่บนเขาอ่ะพี่อยู่บนเขาเห็นไหมเห็นมันไหม
ของอยู่นี่
เห็นมันบ่บนเขาอ่ะ
ซ้อมซ้อม พี่นัทวิ่งเลยเอ้ย พี่นัทพี่นัทวิ่งเลย
ฮะ บนเขาอ่ะเห็นป่ะไม้วอลสีขาวอ่ะ
เขาทำท่าแบบ กลาง
เจาะไอ้วอลให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมยิงให้เจาะไอ้วอลให้ผมหน่อย มันพันยาอยู่อ่ะสวย
ไป
แตกแล้วแตกแล้ว
วงสีขาว ล้อมรอบตัวเรา
แตกแล้วแตกแล้ว
อันนั้นแหละ
ใครอ่ะ พี่แบมอ่ะอยู่ตรงพี่แบมอีกตัวนึง
ขาวอันที่มันล้อมล้อมล้อมตัวเราอ่ะ
ตรงตรงพี่แบมอ่ะแตกก็ออกตรงพี่แบมอ่ะ
เฮ้ยอยากได้เนี้ย
อะไรอ่ะ อะไรพี่ได้แหละ
เอาปะ
งั้นเพื่อนโดนละ
ที่ไหนได้
ดาวดาวแล้วพี่แบมเราแล้ว
Killing spree.
เหลืออีกตัวหนึ่ง
คือ เหลือห้าคนเหลือคนเดียว ห้าคนก็เหลือ
ไหนอ่ะ
ไม่เหลือ ไม่รู้ว่ามัน โอ้พี่นัท ดีนะที่พี่นัทอยู่ในวง
พวกเราแล้วเร็วๆทุกคนรีบยิงรีบยิงเดี๋ยวจะไปยิงห้องพี่ พี่วิวแล้วก็ผมจะไป
ไอ้วงเขียว
นอนแล้ว
เลือกที่เขาเลยมา
เหลือเหลือกี่ตัวเหลือสามตัว
มันชุบเพื่อน
ฮะมันชุบเพื่อน
มันชุบเพื่อน
ไหนอะ
จริงพี่นัทมันชุบเพื่อน
เหรอ แต่มันอยู่ตู้หรือเปล่าตู้ไหนตู้ทางนู้นหรือตู้ทางนี้
คือพี่นัทดูอยู่ดูดูดูบนท้องฟ้าดิ หรือว่ามันลง
เสร็จแล้วพี่
ฮะ มันชุบตู้ไหนอะตู้ฝั่งอันนี้นี่มันตู้ฝั่งนี้ ฝั่งบ้านดำนี่
ไหนนะพี่
มีฝั่งบ้านดำ สองตัวเลย บ้านดำสองตัวเลยพี่บ้านดำสองตัวเลย
โอ้พี่นัท เนี่ย
เหลือตัวเดียว
เออ เพราะว่าพี่นัทไม่น่าตื่นเพราะว่าพี่นัทตื่นไป ไม่ต้องวิ่งหลักมันเหลือแค่นิดเดียวเอง
สวัสดีพี่แบงค์ครับสวัสดีพี่แบงค์นะครับ
เสร็จแล้ว
มันอยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่า
มันลดหมดแล้วเนี่ย
เหลือตัวเดียวเนี่ยมันอยู่ฝั่งนู้นเปล่า
โอ้ มันลดไปจ้ะ ไม่ที่ไหนแล้วล่ะ
ไม่อยู่ฝั่งนี้
คนเดียว อืม
นี่ไง แตกแตกแตก มาเลขห้องครับเลขห้อง เลขห้องโดดเลย เลขห้องอ่ะเลขห้อง
อืม
เขาไม่ยอมบอกเลขห้องนะทำไมทำไมเขาไม่บอกเลขห้อง
เข้าตามเกล
พี่แบมไหนพี่แบมกับพี่นี่หรอ เดี๋ยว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  เดี๋ยวนะพี่แบมก่อนนะพี่แบม ไหนพี่แบมอ่ะ พี่แบมไปแล้วเหรอ พี่แบมไปไหนอ่ะ พี่แบมกับพี่ลิลลี่ไปไหนแล้วหายไปแล้วเหรอ
กดรับสี่
อ๋อนี่ไงพี่ลิลลี่มาเร็วพี่ลิลลี่
สามล้านสามแสนสี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบเก้าของหนูพี่
ไม่ไม่มาห้องนี้พี่ลิลลี่เร็ว ห้องไหนกันแน่เนี่ย
กดรับโนเกล
ไม่รู้
ทำไมอ่ะแล้วทำไมไม่บอกเลขห้องอ่ะครับ ทำไมไม่บอกเลขห้องอ่ะไม่เข้าใจ พี่เกลมาเร็วไม่ใช่ใครอ่ะพี่ พี่ลิลลี่มาเร็ว เขาไม่ยอมบอกเลขห้องอ่ะไม่รู้ทำไมผมไม่เข้าใจเหมือนกัน พี่เกลมาเร็วไม่ใช่ พี่พี่ลิลลี่มาเร็ว
เนี่ยได้แล้ว มันไม่คือ หัวหน้าทีม เนี่ยหัวหน้าทีมอยู่ไปนี้ รีวิวไก่ รีวิวไก่ชุบซุป ไก่ ไปแล้ว
เอาเขาจะเล่นไหมเนี่ยทำไมเขาไม่กดอ่ะ
กดแล้ว
กดแล้วเหรอ ผมบั๊กเหรอ
Oh no, not this place again.
อย่ามาตี ตีอ่ะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
What a view! I wish I could freeze time!
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
เฮ้ย
ได้ปืนแล้ว
เออ พระ
เฮ้ยด่านนี้อีกแล้ว
เฮ้ย มันวิ่งไปข้างบน
ได้ปืนแล้ว
เจอเพื่อนมันด้วย
โอ้โหมันวิ่งเร็วมากทุกคน
ไม่อยู่ไหน ไม่อยู่ไหน โอ้ย ทำไมไม่ตัว ไอตัวอยู่บนบ้านแล้ววะ
ใครอะ ขึ้นใครเหรอ
พี่นัททำให้มันตายเลยนะไอคนนั้นอะ
ตัวไหน
ไอตัวนั้นอะ
ลองเลยพี่ผมไม่เห็นใครอะ
ถ้ามันตายแล้วล่ะ
ตายแล้วเหรอ
แต่
เขาไม่เห็นใครเลยอะ
ไอ โอ้โหวิ่งไวจัง กระสุนหมดเลย เฮ้ยรถตุ๊กตุ๊ก จริงๆวะ เอ้ย เอ้ยจะมาตรงนี้ก็ เออ
สวัสดีครับพี่ฮันนี่สวัสดีพี่โลกิครับผม
อ้าว พี่น้องช่วย เออ ตุ๊ก ตามมาเอง ฉัน ตายไปแล้ว โอ้พี่นัท
ฮะ เอาไป
ตรงหนูเยอะมากอะ
ผมยังได้ตัวเดียวเองเนี่ย
ตรงหนูเยอะมากสามตัวสี่ตัวเลยอะ
ผมยังไม่เจอใครเลยพี่
ไม่ไปกระสุนกระสุน กระสุนเร็ว
ตรงผมไม่มีใครเลย เงียบมาก
น่ะมาเลย มาเป็นคู่เลยนะเป็นคู่
เงียบมากตรงนี้เงียบมาก
มาแพ็ค คู่นะ มาแพ็คคู่ มันมาแค่ตัวเดียว อุ้ย ดูดิ กว่าจะปีแล้ว เอ้ยแหม่งไม่มีเช้ามีเย็น เหรอ อืมเอ้ยนั่นไง เออ ตรงหัวนะ อยากไป
ไม่เจอใครเลยอ่ะ
พี่นัทอยู่ไหน
งงมากเลยวิ่งมาไม่เจอใครเลย
พี่นัทอยู่ไหนอะ
เนี่ยผมอยู่เนี่ย
นี่เขาอยู่ตรงนี้กัน
ผมไม่เจอใครเลยอ่ะ ยิงได้ตัวเดียวเลยอ่ะ
พี่นัทอยู่เดียว พี่นัทเห็นพวกหนูเนี่ย สามคน
ผมไปหาคนยิงอ่ะผมไม่เจอใครให้ยิงเลย
ยิงตรงนี้ได้สามสี่ตัว
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ใครยึดชีวิตอ่ะ
โอ้ โอ้ my god ไหนอะอยู่ไหนอะอ่า
ใช่ปะคนเจอละ
โอ้โหพี่นัท หนูเป็นคนปล่อยโดน
เฮ้ยหายไปไหนแล้วอ่ะเมื่อกี้มันยิงอยู่ตรงเนี้ย
น่า
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
น่าไงใคร ทำไมฉันอยู่โดดเดี่ยวอ่ะพี่นัทอยู่ไหนแล้วล่ะ
ผมเจอมาแล้วผมเจอมาแล้ว
โอ้พี่นัทอยู่โคตรไกล โอ้
ดาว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 
Double kill.
แตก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 
นึกว่าเป็นหนู นึกว่าเป็นหนูพี่นัท
อยากเล่นด้วยอ้า
ได้ครับไว้มาเล่นด้วยกันนะครับพี่แมวอ้วน
เล่นตอนนี้จบแล้วนะพี่นัท
ใช่ตอนนี้ผมจะไปแล้ว ผมจะไปกินข้าวแล้วอ่ะ
แม่ไปอาบน้ำเล่นตอนนี้ เล่นตอนนี้เสร็จก่อน ค่อยไป
ไม่ทันแล้วอ่ะพี่แมวอ้วนนะ พรุ่งนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวมาเล่นกัน
พรุ่งนี้กี่โมง
สี่โมงห้าโมงเหมือนเดิม สามสี่โมงนั่นแหละ
สามสี่โมง โอ้สามโมงยังไม่เลิกเลย
นี่เจอละ
เฮ้ยเฮ้ยอ๋อ
ไหนอะมันอยู่ไหนอะ
ไหนอะ ยิงมั่วปะเนี่ย
เอ๊ะไม่หายไปไหนหมดอะทุกคน
เดี๋ยวนะ
หาไม่เจอเลยเนี่ยยิงได้แค่สองตัวเองเลย
เพื่อนหนูได้สี่ตัวพี่นัท
ยิงได้สองตัวเอง
อยากได้ห้าสักห้าตัว ไม่อยู่ไหนเอ๊ะอยู่ไหนกันหมด พี่นัทปะ จริงด้วย
พันยาก่อนลืมพันยาละ
<laughs> วิ่งมาหาพี่นัทเฉย คืออยากคือชิงช้าสวรรค์
สวัสดีครับพี่ออกัสสวัสดีครับ
ไม่ชิงช้าสวรรค์มันไม่
พี่ออกัสมาแล้วเหรอพี่ออกัส
ว้ายน้ำสวยมาก มาป่ะเดินไป โอ้เท่าหัวแมวอะ วิ่งเสียจะดูทำไม ชิงช้ามาขยับปะ ไม่ขยับ อืม เสียงที่หายใจ ไม่ เลย พี่
เดี๋ยวนะ มาสามคนอ่ะ ขอบคุณ พี่แมวเหมียวครับผม
อ๋อ ไม่ เหลือใครบ้าง
พี่แมวเหมียวกดหัวใจให้ขอบคุณครับ เอ๊ะมันหายไปไหนอ่ะ คน
เล่นเจอ
สอง
อืม
คนหรือบอท
บอทครับ บอทที่มันยิงเลือดผมลดได้อะครับ เจอคนเจอคนนะ
เอาแค่ห้าอันพอ
เจอคนเมื่อกี้ผมเพิ่งยิงตายไปเอง <coughs>
พูดเสียงอะไร
ไหนมันอยู่ไหนทุกคน
แล้ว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 บอกว่าเจอคน
สองตัวนี้มันอยู่ไหนครับ ในตู้อยู่ไหนไปไปซื้อที่ดูคนได้ปะซื้อที่ดูคนดีกว่ามั้ง
โอ้ย
ซื้อที่ดูคนหน่อย
ทำไมง่วงนอนจัง
พี่
ครับพี่แมวเหมียวว่าไงครับ
อืม
ว่าไงครับพี่แมวเหมียว <coughs>
ที่นักจริง
เย้า L E S H I เย่ W U S H I เซียนเซียงซานไซแคงชูจงหัว
โอ้เชี่ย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 
ๆอะไร อะไร
เชี่ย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 
อะไรอะพี่นัท
ฮะ
อะไรอะพี่นัท
อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
แปลว่าอะไรอะ
ไม่รู้เหมือนกันเชี่ยเชี่ยไว้ก่อน
ขอกระสุนหน่อย
เขาบอกอะไรมาก็เชี่ยเชี่ยไว้ก่อน
หมอบในน้ำทำไมมันหมอบไม่ได้
เอ๊ะหายไปไหนนะสองตัวนะ
สามตัวหรือสามตัว
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันกดมามั่วๆ
อ่าเซีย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  ถ้าไม่รู้ตอบเซียเซียไว้ก่อนเลยภาษาจีนนะผมทุกคน
ติ๊ดติ๊ด ไอ้ยังสยอ
ภาษาไทยก็เฮี้ยเฮี้ยเฮี้ยภาษาจีนก็เชี่ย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 
พี่ครับ
ฮะ
<laughs> มีคนชุบกันเร็ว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 ทุกคน มีคนชุบกันเร็วเร็วด่วนเลยเดี๋ยวมันชุบเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนมันเกิดเร็ว
อยู่ได้
ข้างบนข้างบนเห็นยัง
เออ ไปเร็วไปเร็วกำลังไป
เร็ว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 อ่าเพื่อนมันเกิดแล้วเพื่อนมันเกิดแล้ว
ไปตรงนั้น
โอ้ เพื่อนมันอยู่ไหนอะ
อยู่บนฟ้า
เอา พี่นัท หนูตรงไปอยู่พี่นัท ลงพอดีเลยอะ
เพื่อนมันอยู่บนฟ้า
นี่ไงคือ พี่นัทอยู่ตรงพี่นัทมีคนอะ
มีมีมันชุบเพื่อนไง
ไหน
ไม่รู้มันวิ่งไปไหน
แล้วเพื่อนมันอยู่ไหน
มันวิ่งไปไหนแล้วไม่รู้ขึ้นเขาไปแล้วหรอ
เพื่อนมันอยู่ไหน
ไม่รู้
มันไม่ขึ้นเขาแล้วหรือเปล่า
นั่นสิ
แต่ที่หนูไปไม่มีคนเลยอะ จริง ไม่มีคนเลย
ว่าไงพี่แม่เหมียวว่าไงครับ
เคียนรีโฮกูโอ
อะไร
เอส เอช ไอ เอส เอช ไอ เอ็กซิงเจิ้งชวนเว่ยลี่ฉีที่จงเดียนจี
เชี่ยเชี่ย
E N N N T N T
เชี่ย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 
ภาษาไทยแปลว่า
สวัสดีครับไลฟ์นานยังครับ
นานแล้วพี่นี่ชั่วโมงกว่าแล้วมั้งเนี่ยใช่ไหม ชั่วโมงครึ่งแล้ว จะจะลงแล้วเนี่ยพี่ชั่วโมงครึ่งแล้วนะ
เย่ ดับเบิลยู กิอูจิวชูไซฮวนโซ แอล อี เจียฮวยไซเชเลียง เอส เอช ไอ จินฉีแวงเจียนเมียนลินจินฉีไดจี
เชี่ยเชี่ย เชี่ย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 เออ
เออ
เจอแล้วตรงไหน ชั้นสองเหรอ ตรงไหนพี่ ชั้นสองใช่ไหม
ชุบกันแต่คนไม่เพิ่ม
เอ้าพี่นัดลงไปตอนไหน
อ๋อคนไม่เพิ่ม คนเพิ่มแสดงว่าเพื่อนมันออกหมดแล้วนะ เพื่อนมันออกหมดแล้วเหลือสองตัวเนี่ย ไปเข้าวงไปก่อน
อีกสองคน
ไปรอ
ใช่
ไปรอมันในวงแล้ว มันไม่
อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
มันอยู่ข้างบนอ่ะมันอยู่บนตึกข้างบนอ่ะขี้เกียจขึ้นไปหา
ไหน
ตึกข้างบนน่ะตึกที่มันยิงพี่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
ตึกไหนอะ
ตึกนี้ไงตึกนี้
คินยูเฮาชิดาวดีบูเฟนอีโทบูเมนปีเอาเอ็กกวนโชชูยูเวนจางเชงเอสไอเว่ยเซียวเอลอี
Triple kill.
ห้าคนแล้ว
เชี่ยเชี่ย เชี่ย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 
ทำไมฆ่าได้ห้าคน แต่ทำไมมันขึ้นได้แค่สี่คน
บ้านพี่ฝนตกไหม
ตกครับ
เออทำไมมันอยู่ตรงนี้วะ
เหลือตัวเดียว
เอาพี่นัทเราออกวงแล้วนะ พี่นัทจะท้าทายกับระบบเหรอ
ไม่ตายบงแค่นี้ผมไม่ตายหรอก
พี่นัทท้าทายกับระบบ ไปเลย ทำไมรถมันพัง อุ้ย มันมาแล้ว อะไรอะยิงใคร
โอ้ยมันอยู่ไหนอะหิวข้าวอ้า หิวข้าวแล้วมันอยู่ไหนทุกคน ฆ่ามันหน่อย หิวข้าว โมโหหิวแล้วเร็วๆคุณอยู่ไหน
ถ้าเรายิงมัน
โอ้ยหิวข้าวโอ้ยออกมาสักทีนะหิวข้าว
ถ้าถ้าวงเล็กอะ
ไหน
ไหนอะ นี่ไปแล้วไปแล้ว
พี่พี่ครับ กินข้าวยัง
ใช่ไหม
ยังเลยพี่นี่หิวมาก
เชื่ออะไรพี่
ไหนอะ
ไหนอะ พี่มันเก่งพี่มันเก่ง
เตะออกเลยรอบเกมหน้าเตะเตะออกเลยเตะออกไปเลย
ไว้แกงอร่อยอร่อย
เตะเตะออกเลยเตะออกเลยไม่ให้เล่นแล้วเตะออกเลย
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย
เตะออกเลยเตะออกเลยไม่เล่นละ เจอแล้วเจอแล้ว
เดี๋ยว
อันนี้ของจริงละ
ของจริงแล้วของจริงแล้วอันเนี้ยของจริงแล้ว
ยิงดิยิงดิยิงดิ เออ
ว่าพี่นะโดนไหน